พอดแคสต์ปี 2024 ทำหรือไม่ทำ คำถามทำพอดแคสต์ดีไหม พอดแคสต์เหมาะกับบริษัทผมไหม พอดแคสต์เหมาะกับหน่วยงานองค์กรเราไหม เป็นคำถามที่ CLaire เจอมาต่อเนื่องหลายปีแล้วนะคะ จนถึงปีนี้ 2024 แล้ว คำถามนี้ก็ยังเกิดค่ะ และเหมือนจะเกิดมากขึ้น จะด้วยปัจจัยอะไร พอดแคสต์ได้รับความนิยมมากขึ้นหรือเปล่า หรือว่า มีผู้เสพสื่อเสียงประเภทพอดแคสต์มากขึ้นใช่หรือไม่ CLaire ขอยกเป็นหนึ่งในคำตอบนั้นละกันนะคะ เพราะว่าสังเกตจากคนรอบข้าง CLaire เองนะ หลายเพศหลายวัยค่ะ หลายเจเนอเรชันนะคะ ที่เขาฟัง ซึ่งได้คำตอบว่าที่เขาใส่หูฟังเนี่ย ไม่ได้ฟังเพลงอย่างเดียวค่ะ เขาฟังพอดแคสต์ค่ะ นั่นหมายความว่าพอดแคสต์เป็นแหล่งข้อมูลเสียงที่มีคอนเทนต์หลากหลาย หรืออาจพูดได้ว่ามีคอนเทนต์ครอบคลุมผู้ฟังทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยทุกเจเนอเรชันหรือเปล่า สิ่งนี้เราหาคำตอบกันได้เองใช่ไหมคะ รวมถึงคำถามที่แกได้รับมาอย่างที่เล่าไปตอนต้นแล้ว ว่าบริษัทชั้นหน่วยงานชั้นองค์กรชั้นจำเป็นต้องมีพอดแคสต์หรือไม่ สิ่งที่แค่ตอบได้และตอบเสมอคือสำคัญที่ว่าเรามีคอนเทนต์หรือเปล่า มีมากน้อยแค่ไหน สำหรับมาเล่ามาถกมาพูดมาคุย หรือเป็นการสัมภาษณ์บุคคล ระวางแผนสร้างคอนเทนต์สำหรับพอดแคสต์ได้ใช่หรือไม่ และวางแผนได้ระยะนานแค่ไหน หรือทำแค่ระยะสั้นๆ นี่คือคำถามที่แค่ต้องได้รับคำตอบด้วยนะคะ ก่อนที่จะคุยกันอย่างต่อเนื่องว่า องค์กรไหนบริษัทไหนควรจะทำพอดแคสต์เพื่ออะไรเพื่อเจาะกลุ่มเป้าหมายได้หรือไม่ และจะเจาะตรงกลุ่มเป้าหมายหรือไม่ กลุ่มเป้าหมายของเราคือผู้บริโภคสื่อที่มีแนวโน้มจะฟังพอดแคสต์มากน้อยแค่ไหน ถ้ายังไม่มั่นใจในตัวเลข นั่นหมายความว่าถ้าผลิตพอดแคสต์ก็ต้องมีวิธีในการโปรโมทเผยแพร่ ทำยังไงให้เข้าถึงผู้ฟังกลุ่มเป้าหมาย จากลูกค้าที่ไม่ฟังอาจจะดูแค่ YouTube หรือเล่น TikTok ซึ่งไม่เคยฟังพอดแคสต์ เรามีวิธีสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้เขาเข้าถึงและฟังพอดแคสต์ของเราหรือไม่ คำตอบเหล่านี้คือเรื่องพื้นฐานเลยค่ะ ในการผลิตสื่อต่างๆให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายเท่านั้นเอง โดยแค่เน้นย้ำทิ้งท้ายว่าไม่ว่าเราจะผลิตคอนเทนต์เผยแพร่ช่องทางใดก็ตาม ทุกช่องทางคือต้นทุนค่ะ ทั้งหมดคือต้นทุนค่ะ ดังนั้นเราต้องพร้อมค่ะ ทั้งเนื้อหาคอนเทนต์และทีมผู้ผลิตคอนเทนต์ คอนเทนต์นั้นเหมาะกับเผยแพร่ช่องทางไหน เราผลิตคอนเทนต์แบบใดได้มากที่สุด วิดีโอแบบยาวหรือเปล่า คลิปวิดีโอแบบสั้นหรือเปล่า หรือเป็น Presentation ง่ายๆ แน่นอนจุดมุ่งหมายของคอนเทนต์ทั้งหมดไม่ว่าจะรูปแบบไหน เผยแพร่ช่องทางไหน ก็เพื่อการโฆษณาประชาสัมพันธ์ เพื่อส่งเสริมการตลาดออนไลน์ค่ะ ดังนั้นการพิจารณาเลือกว่าจะทำคอนเทนต์พอดแคสต์สำหรับหน่วยงานบริษัทองค์กรเรา คอนเทนต์ของเราคืออะไร คอนเทนต์ที่เราจะมาสื่อสารผ่านเสียงพูด เสียงเล่า เสียงบรรยาย หรือแม้แต่เสียงสัมภาษณ์บุคคลนะคะ นั่นคือคอนเทนต์ที่เหมาะกับการเผยแพร่ผ่านพอดแคสต์ เรามีความพร้อม และมีแผนระยะยาวในการผลิตสื่อเสียง เพื่อเผยแพร่ช่องพอดแคสต์ของเราหรือไม่ ซึ่งตรงนี้คือความลังเลที่เกิดขึ้นกับหลาย ๆ ท่าน แน่นอนค่ะ ถ้าเป็นพอดแคสต์ส่วนบุคคลนะคะ ซึ่งเป็นอาชีพอิสระตอนนี้นะคะ ใครก็สร้างพอดแคสต์ได้นะคะ สร้างพอดแคสต์เพราะมี passion มีความสุข และเชื่อว่าคอนเทนต์ของเรามีประโยชน์ ซึ่งแต่ละคนจะทราบอยู่แล้วว่าเราจะได้ผลตอบแทนอะไรกลับมาจากคอนเทนต์ในพอดแคสต์ช่องของเราใช่ไหมคะ หรือท่านอาจจะทำพอดแคสต์จากความอยากลอง อยากศึกษาหาข้อมูล อยากฝึกมือ อยากมีทักษะในการผลิตสื่อเสียง อยากลองสร้างพอดแคสต์ ทุกคนสามารถลองได้นะคะ และดีไม่ดีอาจจะประสบความสำเร็จก็ได้ แต่สำคัญที่เราสามารถผลิตคอนเทนต์ระยะยาวได้หรือไม่เท่านั้นเองค่ะ ดังนั้นไม่สำคัญเลยค่ะว่าเจ้าของพอดแคสต์จะเป็นบุคคลคนเดียว หรือเป็นพอดแคสต์ของหน่วยงานองค์กรสำคัญที่เรามีความตั้งใจมีเป้าหมายยังไง ต้องการทำเล่นๆ ฝึกทักษะการพูด การตัดต่อ แล้วก็สร้างพอดแคสต์เป็นด้วยตัวเอง ส่วนบริษัทองค์กรหน่วยงานต่างๆ ก็เช่นกันนะคะ เพื่อต้องการเจาะให้ถึงกลุ่มเป้าหมายโดยเฉพาะในระยะยาว ทั้งหมดนี้คือแผนการผลิตพอดแคสต์ การเริ่มต้นในปี 2024 ไม่ช้าเกินไป ไม่สายเกินไป พอดแคสต์ YouTube TikTok มีมาระยะหนึ่งแล้ว ยิ่งตอนนี้การเริ่มต้นสร้างคอนเทนต์เป็นเรื่องง่ายขึ้น มีแอปพลิเคชัน มี AI มาช่วยผลิตช่วยสร้างคอนเทนต์ แต่ความยากอยู่ที่การผลิตคอนเทนต์คุณภาพอย่างต่อเนื่องจนถึงประเมินผลได้นะคะ ซึ่งต้องใช้ระยะเวลา ไม่ใช่ว่าคอนเทนต์ทุกเรื่องจะเปรี้ยงปร้าง ไม่ใช่จะสร้างผลลัพธ์ สร้างผลสำเร็จทันทีที่เราเผยแพร่คอนเทนต์แต่ละเรื่อง การคิดคอนเซปต์ การวางแผนเป็นเรื่องสำคัญ ไม่ว่าจะทำคอนเทนต์รูปแบบไหน เผยแพร่ช่องทางไหนก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นเราแข่งขันกับตัวเองค่ะ ถ้าเราสร้างพอดแคสต์ในวันนี้จากความตั้งใจของเราเอง โดยมีเป้าหมายชัดเจน และพร้อมที่จะลุย สามารถหาคอนเทนต์ได้อย่างต่อเนื่อง ทำไปเลยนะคะ รวมถึงบริษัทหน่วยงานองค์กรก็เช่นกัน ถ้าเรามีคนที่พร้อมจะดูแลพอดแคสต์ในกระบวนการผลิตนะคะ มาพูดมาคุย การสัมภาษณ์บุคคลต่างๆ ในหัวข้อคอนเทนต์ต่างๆ เราก็สามารถวางแผนระยะยาวผลิตได้ทั้งปีต่อเนื่องหลายๆปีด้วยนะคะ นี่คือลักษณะของการวางแผนควบคู่กับวิธีการคิดรวบรวมและผลิตคอนเทนต์อย่างต่อเนื่องในช่องพอดแคสต์ของเราในปี 2024 สำหรับปัจจัยที่เป็นข้อกังวลแรกนะคะผู้อ่านผู้เล่าผู้คุยผู้ลงเสียงบรรยายในพอดแคสต์จำเป็นต้องมีความเชี่ยวชาญในคอนเทนต์ที่คุยหรือไม่ ไม่จำเป็นนะคะคำตอบนี้นำไปสู่ปัจจัยที่2คือแหล่งอ้างอิงถ้ามีแหล่งอ้างอิงเช่นหนังสือนะคะมีข้อมูลอ้างอิงประกอบการเล่าเรื่องเราแทบจะไม่กังวลเลยว่าเราเป็นใครทำไมเราถึงมานั่งเล่าเรื่องแบบนี้เพราะเราทำหน้าที่ผู้เล่าเรื่องค่ะ เราไม่ได้เป็นเจ้าของเรื่องนะคะซึ่งผู้ฟังจะทราบข้อมูลเมื่อเราบอกแหล่งอ้างอิงดังนั้นผู้เล่าเรื่องในพอดแคสต์ก็ไม่ควรจะการันตีหรือเน้นย้ำว่าข้อมูลนั้นถูกต้องนะคะเราไม่มีสิทธิ์ยืนยันว่าข้อมูลเหล่านี้ถูกหรือผิดเราเล่าตามเนื้อหาตามแหล่งข้อมูลอ้างอิงนั่นคือจุดที่ต้องระวังโดยเฉพาะข้อมูลที่ล่อแหลมนะคะข้อมูลที่มีผลต่อความรู้สึกเมื่อเราเป็นผู้เล่าแล้วเมื่อเราเป็นผู้เล่านะคะอย่าลืมให้เครดิตว่าแหล่งอ้างอิงมาจากไหนนะคะเพราะฉะนั้นมันจะหมดปัญหาปัจจัยข้อแรกที่ว่าเราเป็นใครเรามาเล่าเรื่องพวกนี้เราเชี่ยวชาญหรือไม่นะคะเราเก่งเรื่องนี้หรือเรามีความสามารถหรือไม่คอนเทนต์บนพอดแคสต์ส่วนใหญ่มักจะกล่าวถึงแหล่งอ้างอิงข้อมูลค่ะ ปัจจัยต่อมาซึ่งอาจจะเป็นข้อกังวลสำหรับคนผลิตพอดแคสต์ หรือคนที่ทำหน้าที่พูดคุยลงเสียงพอดแคสต์ก็คือกังวลเรื่องเสียงพูดนะคะน้ำเสียงจะจูงใจน่าฟังมากพอไหมหรือว่าฉันยังพูดจาไม่ชัดพูดจาน่ารำคาญอยู่พอดแคสต์หลายๆช่องนะคะซึ่งส่วนใหญ่แค่มักจะได้สัมผัสเสียงหล่อเสียงสวยนะคะนั่นก็คือความพร้อมส่วนหนึ่งนะคะของผู้ที่มั่นใจจะทำหน้าที่มาพูดเล่าในช่องพอดแคสต์มั่นใจในน้ำเสียงมั่นใจในสำเนียงการพูดคุยและมั่นใจในการใช้ภาษาพูดพูดแบบชัดถ้อยชัดคำนะคะในฐานะที่ช่อง CLaire เนี่ยสอนเรื่อง voice acting นะคะและผู้ที่มาฝึกมักจะต้องแก้ปัญหาการออกเสียงภาษาไทยนะคะซึ่งพื้นฐานข้อแรกสำหรับผู้ที่มาฝึกเพื่อไปทำพอดแคสต์ก็คือต้องพูดจาให้ชัดก่อนนะคะชัดถ้อยชัดคำส่วนรอเรือลอลิงสังเกตว่าตัว CLaire เองเนี่ยในขณะที่คุยในช่องพอดแคสต์ของตัวเองไม่ได้เน้นเสียงรอเรือลอลิงเลยนะคะแต่ก็พยายามที่จะมีคิดไปพูดไปค่ะพูดสดดังนั้นใครขอไม่เน้นเรื่องทักษะของภาษาเหมือนตอนสอนคอร์ส voice acting ถ้าเรามั่นใจในระดับนี้เราก็สามารถทำพอดแคสต์ได้นะคะขอแค่ความมั่นใจว่าเราพูดภาษาไทยเราไม่ได้ทำให้ภาษาไทยเสียหายเราไม่ทำให้ภาษาไทยวิบัติยกเว้นเราจะเปิดประเด็นเรื่องภาษาไทยนะคะเช่นการใช้คำภาษาไทยตามยุคสมัยภาษาออนไลน์ภาษาติดแฮชแท็ก keyword ยอดฮิตติดแฮชแท็กเราก็ไปตามเนื้อเรื่องได้เลยนะคะ ปัจจัยต่อมาค่ะ ความกังวลเรื่องคอนเทนต์มันเก่าไปไหม หรือมันใหม่ไปไหม ซึ่งถ้าให้อ้างคำตอบที่ CLaire ให้กับหน่วยงานบริษัทไปเนี่ย การนำคอนเทนต์เก่ามาเล่าใหม่ เป็นเรื่องที่ไม่ผิด ถ้าข้อมูลนั้นยังเป็นข้อมูลจริงของหน่วยงานหรือบริษัทเรา เช่นส่วนผสมของผลิตภัณฑ์นะคะ เราเคยพูดเล่าไปแล้ว เราสามารถนำมาพูดเล่าซ้ำๆได้ โดยแตกย่อยหัวข้อนะคะ แล้วเจาะลึกทีละหัวข้อก็ได้ นี่คือวิธีนำคอนเทนต์เก่ามาต่อยอดใช้อย่างต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาคิดคอนเทนต์ไม่ทัน ผลิตคอนเทนต์ไม่ทันนะคะ โดยใช้ข้อมูลเก่าค่ะมายำใหม่นะคะ เล่าเก่าในขวดใหม่ ส่วนคอนเทนต์อะไรที่เรากังวลว่ามันจะใหม่เกินไปไหมนำสมัยเกินไปไหม บางคนอาจจะบอกว่าใหม่สิดี นำเทรนด์สิดี ใครทำก่อนได้เปรียบตรงนี้ก็ไม่ใช่เสมอไปนะคะ เพราะในปัจจุบันการสื่อสารรวดเร็วมาก เรื่องราวข่าวคราวประเด็นใหม่ๆ เกิดขึ้นทุกวันเลยค่ะ เรื่องบางเรื่องยังไม่ได้พิสูจน์ความจริง เรื่องบางเรื่องอาจจะไม่ใช่เรื่องจริง และเรื่องบางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องเก่าก็ได้ แต่นำมาลือมาคุยกันใหม่ ดังนั้นกรณีนี้แย่กว่าอีกคือเราเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องใหม่ ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องเก่านะคะ การตรวจเช็คสืบค้นข้อมูลเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับหาคำตอบว่าข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลใหม่ที่เราอยากจะลงก่อนคนอื่นใช่ไหม ต้องหาข้อมูลให้ครบถ้วนรอบด้านก่อน ถ้ามั่นใจว่าเป็นข้อมูลใหม่ที่เราจะอัปเดตก่อนคนอื่นได้เช่นยกตัวอย่างข่าวซุบซิบดารานะคะ ถ้ายังไม่ใช่เรื่องจริง จะสร้างความเสียหาย ถ้าเรารีบเผยแพร่ออกไป ก็อาจจะเกิดผลลัพธ์กลับมาในทางไม่ดีกับเราจนได้นะคะ เพราะเราเป็นต้นเรื่องเผยแพร่คอนเทนต์ผิดๆออกไปนั่นเอง ดังนั้นนะคะ แหล่งข้อมูลสำคัญมากทุกยุคทุกสมัย และสำหรับการผลิตสื่อทุกรูปแบบ ไม่ใช่เฉพาะในพอดแคสต์นะคะ เรากลับมาที่บทสรุปค่ะ ในปี 2024 เราควรจะทำพอดแคสต์หรือไม่ CLaire ตอบว่าวันเดือนปีไม่ใช่ปัจจัยสำคัญในการตัดสินว่าเราควรจะทำพอดแคสต์หรือไม่ ปัจจัยสำคัญคือเราเป็นใคร 2. เป้าหมายในการทำพอดแคสต์ของเราคืออะไร 3. เราต้องการเป้าหมายระยะสั้นหรือระยะยาว ถ้าระยะยาวเรามีคอนเทนต์มากพอที่จะผลิตต่อเนื่องหรือไม่ ปัจจัยต่อมาเราสามารถผลิตคอนเทนต์ในช่องพอดแคสต์ของเราด้วยตัวเองอย่างต่อเนื่องใช่หรือไม่ หรือเราเป็นบริษัทเป็นองค์กรที่มีคอนเทนต์มากมาย แต่เราไม่สามารถผลิตเองได้ แล้วเราสามารถจ้างผลิตได้หรือไม่ แต่ CLaire ก็ได้รับคำถามบ่อยๆอีกเช่นกันว่าการจ้างผลิตพอดแคสต์เราจะควบคุมคุณภาพได้อย่างไร CLaire แยกตอบเป็น2ข้อค่ะ ข้อที่1 คุณภาพของเนื้อหาคอนเทนต์ในพอดแคสต์เราเลือกคอนเทนต์ที่ต้องการได้ คอนเทนต์ของเราเป็นข้อมูลที่ถูกต้องใช่หรือไม่ คัดกรองได้ หรือเรียบเรียงให้ดีอย่างที่ต้องการได้ จากนั้นคุณภาพในการผลิตงาน production การพูดบรรยายลงเสียงพอดแคสต์เราเลือกจ้างผู้บรรยายผู้เล่าได้ เลือกน้ำเสียงที่เราพอใจ เลือกน้ำเสียงที่เหมาะกับสินค้าและผลิตภัณฑ์ของเรา เลือกเสียงผู้เล่าเรื่องราวเหมาะกับ character ของเราเท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นคอนเทนต์มีคุณภาพ งาน production มีคุณภาพ ที่เหลือคืองานกราฟิกนะคะ อาจจะเป็นหน้าปกของพอดแคสต์ตรงนั้นก็คือหน้าที่ของ graphic design นะคะ นี่คือกระบวนการทั้งหมดในการคิดวางแผนสำหรับผู้ที่ต้องการผลิตพอดแคสต์ในปี 2024 และผู้ที่กำลังลังเลว่าผลิตพอดแคสต์มาระยะหนึ่งต้องการจะหยุดวันนี้หรือต้องการจะไปต่อนะคะ ซึ่งการแข่งขันผ่านพอดแคสต์ก็ยังมีอย่างต่อเนื่องค่ะ ไม่ต่างกับการแข่งขันบนช่องทางอื่น เช่น YouTube TikTok Facebook นะคะ แข่งกันที่คอนเทนต์ค่ะ แข่งกันที่ความสม่ำเสมอ ในการผลิตและเผยแพร่อย่างต่อเนื่อง รวมถึงแข่งกันที่การสร้างโปรโมชั่นต่างๆ เพื่อโน้มน้าว สร้างแรงกระตุ้น สร้างสิ่งจูงใจ เพื่อให้เกิด content marketing ที่ดีนั่นเองค่ะ